คนขึ้นยัง
กำลังมา
วันนี้นะครับวันนี้ผมแบงค์ยางซ่านะครับโอ้โหของสามไม้เลยปกติกูไม่เคยใช้ไม้เนี่ยเสียงดังยิบผายขนาดนี้ใช้ไม้อีกเหรอ นี่ผมแบงค์ยางซ่านะครับตัวจริงเสียงจริงนะครับที่ด่ากระเด้งนะครับตัวแทนนครครับวันนี้นครตายไปแล้วครับไอสัตว์นี่เหลือผมคนเดียวนะครับตอนนี้นะครับบอกเลยตัวจริงเสียงจริงวันนี้ผมมาที่เต็นท์รถนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูเซลล์กับเจ้าของเนี่ยพูดทำไมแตกต่างกันนะครับทำไมเซลล์พูดไปเช่นเดิมทำไมเจ้าของพูดไม่อีกประเด็นหนึ่งเรามีวิธีอะไรเปลี่ยนแปลงความคิดลูกค้าแล้วเรามีวิธีอะไรที่จะนำเสนอลูกค้านี่ลูกค้ามาซื้อรถสดๆนะครับไม่มีการเตรียมนะครับผมไม่ได้เตรียมกับเขานะครับเดี๋ยวจะให้เซลล์เนี่ยคุยกับลูกค้าก่อนแล้วคุณมาดูว่าระดับเจ้าของคุยลูกค้าเนี่ยมันจะมันขนาดไหนนะครับ ตอนนี้เซลล์มือขวามาเอาสองคนเลยสองคน วันนี้อ่าลองคุยดิว่าลูกค้ามาซื้อรถคุยเขาไงเอาคุยให้พี่ฟังดิเอา
อ่าสวัสดีค่ะลูกค้าอ่า
นี่ไม่มีการเตรียมนะครับสดๆผมจะอัดเซลล์ไม่ใช่หรอกอ่าคุยก่อน
อ่าตอนนี้พี่ดูรถเป็นรุ่นไหนคะแบรนด์ไหนเอ่ย
โตโยต้าครับ
อ่าโตโยต้าใช่ไหมคะอ่าดูเป็นกระบะหรือว่า
รถเก๋งครับ
รถเก๋งเนาะรถเก๋งชอบแบรนด์ไหนเป็นพิเศษไหมเอ่ยขอโทษค่ะ
เอานั่งเลยเอา
เออ
ใส่แมส
จะได้ดูแบบว่าเป็นกันเองกับลูกค้า
อ่าอ่า
ที่นี่เราเป็นกันเองกับลูกค้าอ่าแล้วก็อ่าคิดยังไงคะถึงมาออกรถกับที่นี่นะคะ
รถสวยครับ
รถสวยใช่ไหมคะแล้วก็ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นดีๆเนาะพี่มากับโปรโมชั่นอะไรเอ่ย
ออกรถร้อยเดียวครับ
ออกรถหนึ่งร้อยนะคะพี่เราการันตีนะคะลูกค้าบอกเลยว่า ลูกค้าพร้อมนัดวันทำสัญญาเสร็จปุ๊บเราก็มาอยู่กันที่นี่เลยค่ะพี่ขา
เอาดูนี่นะครับ นี่คือการคุยขายรถแบบเซลล์นะครับนี่คือเซลล์นะครับนี่คือเซลล์เบอร์หนึ่งนะครับขายรถแบบนี้แล้วดูการคุยระดับเจ้าของนะครับว่าคุยยังไงเอาฟองเบียร์ลุกขึ้นเอายืนให้เห็นพี่กับลูกค้าเอาใครไม่มารีบมานี่ดูหน้าก่อนแบงค์ยางซ่าตัวจริงแชร์ด้วย ปั๊มยอดให้หน่อยนะครับ วันนี้นะครับขออนุญาตคุยลูกค้านะครับนี่ลูกค้าเมื่อกี้ผมถามเขาไปรอบแล้วเขาจะเก่งๆผมหน่อยนะครับ มึงถ่ายไกลขนาดนั้นจะเห็นกูไหมนะ โอ้โหนี่นะครับลูกค้าวันนี้ใครมาซื้อรถ
ผมครับ
ของไอ้คนนี้ชอบรถอะไรเป็นพิเศษ
โตโยต้าครับ
โตโยต้าทำไมชอบโตโยต้า
มันสวย
มันสวยมีอะไรดีกว่านั้น
เครื่องมันดี
เครื่องมันดีเรารู้ได้ไงว่ามันดี
มีคนบอกมา
มีคนใครอ่ะ
ญาติญาติ
ญาติบอกมาเขาใช้หรือเปล่า
ใช่ครับ
เขาใช้อยู่รุ่นอะไร
โตโยต้าจำชื่อรุ่นไม่ได้
โตโยต้าจำชื่อรุ่นไม่ได้นี่นะครับนี่เป็นวิธีการที่ลูกค้าก่อนมาซื้อรถเขาจะเสพข่าวกับญาติมาก่อนนะครับแต่มาที่นี่นะครับผมเนี่ยสามารถเปลี่ยนความคิดลูกค้าได้นะครับด้วยคำพูดและความเชื่อมั่นนะครับผมถามลูกค้าขนาดนี้เขาชอบโตโยต้ามาแล้วผมถามว่าลูกค้าเนี่ยรู้ไหม ว่าแบรนด์อื่นแม่งดี ไม่รู้นะครับแล้วผมถามว่า Honda เนี่ยก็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 ผลิตรถเก๋งเนอะไหมครับนะครับเหมือนที่ผมบอกแล้วว่า Honda เนี่ยทำแต่รถเก๋งซึ่งมันก็ต้องดีกว่าเพราะเขาผู้เชี่ยวชาญด้านรถเก๋งเนอะไหมครับทำไมคุณไม่ชอบ Honda เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าลูกค้าเนี่ยเขาเสพจากญาติจากคนใกล้เคียงมาว่าโตโยต้าแม่งดีนะครับเขายังไม่ได้มี วิธีการเสพรุ่นอื่นเข้าไปในหัวสมองเพราะฉะนั้นการขายรถที่ดีเซลล์ที่ดีคุณจะต้องอัดรุ่นอื่นเข้าไปให้เขาเสพนะครับและแสดงว่า ทำไมรุ่นอื่นมันสู้โตโยต้าได้เปลี่ยนความคิดลูกค้านะครับผมสามารถทำได้ภายในพริบตาเปลี่ยนความคิดลูกค้านะครับผมบอกแล้วโตโยต้ามันจะแน่นง่าย service ถูกนะครับฮอนด้าก็เหมือนกันมันแน่นง่าย service ถูกเนี่ยอย่างลูกค้าเนี่ยดูอีกฝั่งหนึ่งเข้ามาเป็นผู้หญิงผู้ชายนะครับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเข้ามาเป็นคู่ผู้หญิงนะครับอย่างเงี้ย ผมบอกเลยว่า ผู้ชายเนี่ย คือซื้อรถเรียกก็ได้ไม่ต้องเสพมากเพราะเขาดูแลรถได้พังไหนทำได้แต่ถ้าเป็นผู้หญิงใช้เนี่ยคือถ้ามันมันมันพังมันอะไรตรงไหนมันดูแลยากเพราะฉะนั้นให้ซื้อรถตลาด โตโยต้าฮอนด้าอะไรประมาณนี้รุ่นอื่นก็ใช้ได้นะไม่ใช่ผมบอกใช้ไม่ได้นะอยู่ที่คนชอบด้วยแต่ว่าผมเป็นห่วงหลังการขายลูกค้าว่าเฮ้ยแม่งต้องลูกค้าเอาไปแล้วแม่งต้องดีนึกออกไหมครับคือพังตรงไหนแม่งซ่อมได้เลยอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรล้อยางไม่ใช่ขับรถรุ่นแปลกๆโอ้ยเหี้ยประสาทเสียเลยรถกู แม่งพังอยู่กลางทางโทรหาญาติอย่างเดียวอยู่เชียงใหม่โทรมาหาญาติไปอยุธยาก็ไม่ใช่ที่นะครับเพราะฉะนั้นรถเนี่ยแม่งพังไหนซ่อมได้อย่างอะไหล่ฮอนด้ามันก็ถูกโตโยต้ามันก็ถูกเพราะมันคือ ambassador ไอ้เรื่องนี้นะฮะการขายรถนี่นะอย่าไปสนใจเรื่องโปรโมชั่นนะครับเรื่องดาวถูกเรื่องอะไรเนี่ยอย่าไปสนใจมันใครก็ทำได้นะครับเด็กรุ่นใหม่ก็ทำได้กูขายร้อยเดียวเนี่ยกูวันนี้กูขายฟรีก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นการซื้อรถซื้ออะไรเนี่ยอย่าไปสนใจเรื่อง price นะครับสนใจเรื่องการขายเนี่ยครับการขายของเซลล์เพราะฉะนั้นคุณมาซื้อรถที่ผมเนี่ย ผมบอกเลยนะถ้าเห็นเซลล์ยืนขายรถยี่ห้อเดียวโดยที่ไม่ไม่เสพข้อมูลเข้าไปลูกค้าถือว่าใช้ไม่ได้เนี่ยไหมครับลูกค้ามาซื้อ Honda มาซื้อ Toyota Vios นี่ถ้าเจอผมนะผมบอกเลยผมอัดแม่งทุกข้อมูลเข้าไปในหัวสมองให้คุณคิดวิเคราะห์ว่ารถมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ให้เปรียบเทียบเพราะฉะนั้นนี่นะผมเทียบไปดูนะเนี่ยเซลล์ตีตลาดไม่ออกนะครับเพราะฉะนั้นผมถามว่ารถปีสิบสามแม่ง Vios รถรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรที่แม่งปีใหม่กว่านี้แล้วราคาผ่อนเท่านี้ไหนพูดให้ฟังดิ
มีค่ะเป็น
รถอะไร
ซูซูกิมิตซู
เคยเทียบราคาให้เขาฟังงี้ไหมไม่เคยโธ่มึงไม่ต้องถึงหน้าหรอกกูรู้นะครับมึงไม่เคยขายแบบนี้นะครับการขายรถนะครับนี่เดี๋ยวเจอผมนี่ไอ้พวกนี้เด็กอนุบาลเลยมึงไม่เคยเทียบราคาให้เขาดูนะครับขออนุญาตถอดแมสนะจะเป็นลม นี่กูบอกเลยถ้าไลฟ์ข้างนอกนี่กูลมแดกไปแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นไม่แนะนำลูกค้ารถอะไรที่ปีสูงกว่านี้ที่ผ่อนประมาณนี้รถอะไรมึงเพิ่งไลฟ์กับกูไปเอง
อ๋อ
ถูกต้องปีอะไร
ปีสิบเก้าครับ
เออทำไมมึงไม่ชูเข้าไปนะครับนี่นะครับตลาดเห็นได้ชัดว่ามึงบื้อนะครับปีสิบเก้าบอกเขาที่ว่ารถใหม่รถเก่าแตกต่างกันไง
รถใหม่ใช่ไหมคะพี่รถใหม่ก็อ่า
การดูแลมันก็จะ
ใช่
นั่นมากกว่า
อ่าเนี่ยมึงไปไม่เป็นเดี๋ยวกูเทรนให้
เอาง่ายๆพี่
นี่นะครับ
อะไรคุณก็ต้องใหม่ไว้ก่อน
การซื้อรถนะครับคุณจะซื้อรถเฮียอะไรก็ได้นะครับแต่เซลล์จะต้องมีการเปรียบเทียบที่ดีให้ลูกค้าฟังการที่คุณซื้อรถเนี่ยนะผมบอกก่อนเลยนะครับผมบอกเลยว่าเซลล์ที่ไหนแม่งก็ไม่แนะนำแบบนี้นึกไหมครับเขาไม่เทียบราคาให้คุณน้อยมากนะครับนี่นี่ไอ้เหี้ยกูเผยเผยแต่การตลาดให้เต็นท์อื่นดูป่ะวะเนี่ย คือเขาไม่เทียบราคาให้คุณดูนะครับคุณซื้อวีออสปีสิบสามคุณซื้อเซียสปีสิบเก้าผมถามอะไรใหม่กว่ากัน ถูกต้องใหม่กว่าผ่อนเท่ากันแล้วผมถามว่าเหมือนคุณใช้โทรศัพท์ใหม่กับเก่าอะไรดีกว่ากัน
ใหม่
อ้าวใหม่แม่งดีกว่าทำไมคุณไม่ซื้อ รอเฮียอะไรล่ะครับซื้อ เออ เซลล์แม่งก็ขายจากที่คุณมาดูอะ นึกไหมครับเทียบเคียงราคาให้ลูกค้าไม่ได้ คือชี้เป้าวัตถุประสงค์ไม่ได้ว่าลูกค้า ต้องการอะไรนะครับเพราะฉะนั้นหลักการขายของเซลล์เนี่ยมันคือ pattern เดียว มันคือ pattern เดียวไงคือ มึงดูเงินเดือนลูกค้ามึงดูยอด จบลูกค้านี้จบมึงขายเลยแต่มึงไม่เทียบเคียงลูกค้าเพราะฉะนั้นการทำธุรกิจแบบนี้ขายได้คันเดียวนะครับแต่การทำธุรกิจแบบผมที่ผมคุยกับคุณเนี่ยนะขายได้อีกเป็นสิบคุณต้องไปพูดให้ญาติคุณฟังครอบครัวคุณฟังว่าโอ้ยไอ้เหี้ยนี่แม่งพูดมามันเทียบราคาให้ชัดเทียบปีให้ชัดเห็นชัด คุณก็ต้องกล้าไปพูดกับคนอื่นว่าโอ้ยที่นี่แม่งแนะนำดีว่ะแม่งเทียบราคาให้ชัดเห็นชัดเนื้อไหมครับเอออย่างเงี้ยคุณเสพแต่โตโยต้ามาน่ะวันเนี้ยคุณไปคุยกับใครคุณรู้เรื่องกี่ยี่ห้อผมพูดเมื่อกี้เนี้ยเนื้อไหมครับคุณก็ไปพูดกับเขาได้เนื้อไหมครับเพราะนั้นเราต้องเสพสิ่งที่เราไม่รู้ เข้าไปด้วยนะครับเราเทียบเคียงให้ดูเพราะฉะนั้นคุณก็คนไม่ต้องเลือกรถใหม่ วันนี้เนี่ยผมพูดแค่นี้คุณเนี่ยใจคุณแม่งไม่อยู่วีออสแล้ว ผมพูดเลยอยู่ไหมไม่อยู่วีออส ใจคุณแม่งไปเซียสแล้วไอ้เหี้ยเซียสเซียสปีสิบเก้า แม่งห่างกับวีออสกี่ปีหกปี แล้วผมถามรถหกปีรถรถปีสิบเก้าอะไรแม่งใหม่กว่ากัน ลูกมงลูกหมากช่วงลงช่วงล่างของใหม่แม่งดีกว่าเนอะไหมครับเพราะฉะนั้นการซื้อรถที่ดีต้องเป็นแบบนี้ผมพูดให้เปรียบเทียบการตัดสินใจเพราะฉะนั้นรถผมไม่ได้มีคันเดียวรถผมแม่งมีเป็นร้อยใช่ไหมทำไมผมพูดแบบนี้ผมไม่กลัวรถวีออสปีสิบสามผมขายไม่ได้ไม่เกี่ยวครับผมมีวิธีการพูดให้ลูกค้าเชื่อว่า วีออสแม่งก็ขับได้เพราะฉะนั้นคนที่ไม่เปลี่ยนความคิดมันก็มีเนอะไหมครับคนเนี่ยผมไม่ได้ขายรถแค่คุณสองสามสี่คนผมขายรถทั้งประเทศเพราะฉะนั้นคนชอบไม่เหมือนกันแต่วันนี้การขายรถที่ดีผมเสพเสพรถให้คุณเข้าไปในสมองตั้งกี่รุ่นเนอะไหมครับไม่รุ่นเดียวเพราะฉะนั้นผมบอกเลยวันนี้คุณกลับไปนอนคิดพรุ่งนี้คุณเปลี่ยนเป็นเซียสแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก่อนที่จะจองวีออสเดินไปดูเซียสก่อน